สวัสดีครับพบกับจ่าพาจกครับ วันนี้ก็เพิ่งได้ ลงหน้างานกันเต็มตัวครับ อยู่กับพี่ส้ม งานลอก อ่างเก็บน้ำครับ ของพี่ ทหารพัฒนาครับ <coughs> อยู่ก็ก็อยู่กับเจ้า เอส เค สองร้อยสิบครับ แล้วก็ Hitachi ครับ มีซีรีส์สามคันกับ ยู ดี หนึ่งคันครับ ขุดลงความลึกสองเมตรครับ จอดรอ เดินไกลจัง หินเป็นเหมือน เป็นดินตับควายครับ ตับควายตับเป็ดป่ะ ก็ ค่อนข้างแข็งอยู่ครับ รอกันอีกแล้ว ท้าย คอกยูดีคันนี้มันท้ายสั้นหน่อยครับ ใส่ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ หน้างานก็อยู่แถวบ้านข้าวสารครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ มาดูความไวของ Hitachi กับ cobelco กันครับ โห ขุดแต่ทีตัวโยกนะครับ ค่อนข้างแข็งครับดิน นี้ดินก็ไม่ได้เอาไปทิ้งหรือไปขายที่ไหนนะครับ ก็ไป ถมในพื้นที่สาธารณประโยชน์ครับ ส่งสัญญาณแล้ว จะเป็นที่สาธารณประโยชน์ ว่าจะเป็นพวกโรงเรียนหรือ หรือวัดหรือที่สาธารณประโยชน์นะครับ ก็จะเอาไปทิ้งตรงนั้นเป็นการพัฒนาให้ ชาวบ้านได้ใช้ ประโยชน์ด้วยครับ อืมพี่ดำจอดมีปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่รู้ครับ แข็งนะครับ แต่ก็ไม่ได้ฟังจากเสียงเครื่องยนต์แล้วไม่ไม่ได้เร่งเครื่อง อะไรมากครับ ดูอัตราการสวิงเหวี่ยงลง นี่ ตามภาพแล้วครับ ดีทั้งสองค่ายครับ ไม่ได้มา วิพากษ์วิจารณ์ รถอะไรหรอกครับ พามาดูหน้างาน โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจหน่อยนะครับ สวัสดีครับ